ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเพื่อนๆมารับชมเกม ที่ รู้สึกว่าต้นเกมบวกกันมัน ทำอะไรก็ มีแต่ไฟบวกกันยับยับเลย เริ่มจากดิ แจ็คก็เข้าไปป่วนแล้ว อย่ากลาง หลบ skill เลน่าด้วยไงก็ตึง นี่ฮะเปิดแล้วจังหวะนี้ได้เปิดฉากการต่อสู้กันขึ้น ต่างฝ่ายต่างเจ็บฮะจังหวะนี้ ฝั่งเขาพลาดครับจังหวะนี้ ได้เวลาซอยซาต้าซอย ซาต้าซอยดึงมา skill หนึ่งสองพาเขามาเติมฝั่งเราได้ first blood ฮะ นี่แก๊กมีจังหวะชึกชึกชึก <laughs> เป็นการล่อศัตรูแล้วศัตรูติดกับครับผม ศัตรูได้แตกไป offlane เรามาเติม แต่ ตอนนี้ฝั่งเราได้มาสามตัว ตอนนี้ผมทำการไปเวทแดงฮะ เอาแล้วเหมือนจะเกิดการ fight กันเกิดขึ้น ฝั่งเขามีสามฝั่งเราก็มีสาม เปิดฉากการต่อสู้อีกรอบ <laughs> และเป็นฝั่งเราที่ชนะไป จังหวะนี้สองนาที สกอร์รวม เจ็ดหนึ่ง ผมได้มาสามตัวแล้วนะจังหวะนี้ สาม assist โอ้ได้ทั้งมังกรได้ทั้งของ เอาละข้างบนเกิดการ fight กันเกิดขึ้น พอเลนเขาไม่สามารถจบสกอร์ได้ จังหวะนี้บินผมเหลืออีกสี่วิ ลงเขาได้มาช่วยด้วยก็เปิดฉากการบินครับผม
ลูกนกว่ะ เออ
เดินออกแบบชิวๆพวกเราเยอะ และต่อโอ้โห ดูเดือดจริงๆเอาฮะป่าเขามาเติม แต่ก็ไม่สามารถ <laughs> ไม่สามารถรับพลัง ความสามัคคีนี้ได้ อุ้ยมีการเกิดดึง ดึงกันเกิดขึ้น แต่ผมช้าไป ทำให้ฝั่งนั้น รอดมาได้ เอาละมีการเกิดการดึงขึ้น บินผมมาพอดี ก็จัดไปเลยอย่าให้เสียของ ด้อมันเองติ่งแล้วอ่ะ สี่นาทีถามจริง แล้วฟอร์เรน ไม่มีบินอุ้ย เจ็บหนักมากๆ อัปเดตสกอร์ตอนนี้ สี่นาทีครับผมผมได้มาหก kill assist สี่สกอร์รวมสิบเอ็ดได้ป้อมกลางอีกด้วยโอ้ ข้างล่างยังไม่ไป gank เลย ไฟมันเกิน ก็มีฮิว ไม่ต้อง warp แล้ว เกมนี้ไม่ต้องกลับบ้าน ลุย โอ้มีการดึงเงินเกิดขึ้น แจ็คนี่ตึงจัดๆผมก็บินใหญ่เสียของ แครี่ตายฮะ แกจะตามด้วยหรือเปล่าอุ้ยยังรอด เกินไปจริงๆ เอาแต่ลิเลน่า ลิเลน่าไม่ยอมจะเอาไปด้วย <laughs> อุ้ยมีคนมีแข็งว่ะ อุ้ย นี่ถ้าไม่ตายนี่ฟิกไปตายฆ่าแล้ว ป้อมล่างฮะ เป็นเมจแล้วก็ได้ป้อมได้ ฟอร์เรนนะ ฟอร์เรนจะหาเรื่อง ไอ้เราก็ไม่ยอมได้ดิ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เอาผม โจ๊กเกอร์เวอร์ชันสองเรามา กลับบ้านเลยดีกว่า มานาหมด เอาแล้วจะเกิดการไฟหรือไม่ หลอนหมดแล้วอุ้ยไฟจริงอ่ะ เอ้ยผมเกมค้าง ไอ้ช็อตนี้มีเกมค้างด้วย เน็ต ping เน็ต ping โอ้ไม่นะส่งตายหมดแน่โอ้ หมดตีจริงน้อง จะอยู่ทำไมล่ะครับ หลั่นดึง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 อุ้ไม่เอาจริงพี่บอกดิ ขอชิบหายกำลังมาเยือนหรือไม่ เกมกำลังจะพลิกหรือ แต่เราก็ไม่ยอมได้ดินี่ครับผมเปิดฉากการต่อสู้อีกรอบ ตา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  เพื่อนเรามาเติมโอ้โหดึงสวย สุดว่ะ ได้เวลาไดบ้าน โอ้โห ดึงขนาดนี้ มือผีมือฉมัง ของจริงฮะ เลเดนเจลี เจองี้ก็บายบายเพื่อนแก๊ก
An ally has been defeated.
อัปเดตสกอร์ฮะตอนนี้ นาทีที่แปด kill ไปเก้าตัว ตายศูนย์ assist สิบหกเฮ้ยหก ผมคนเดียวนี่ก็ครึ่งทีมนะ เอาแล้วเกิดการ fight กันอีกรอบ ผมบินพลาดนะ ไม่โดนสักตัวเลย เอาเพื่อนตีมังกร เฮ้ย Dark Slayer มันคือมังกรป่าวะ เอามีการบวกกันอีกรอบ เราก็บินดีครับดูจังสวย เฮีย เวอร์เกิน เวอร์เกิน เฮ้ยเฮียพอเลน <laughs> จังหวะนี้ ทิ้งเพื่อนแล้ว ใครจะอยู่ล่ะครับ พอเลนจะเหลือเกินไปแล้ว ย่า นี่ step ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย ไอ้เอลสุโอ้ จบเกม เวอร์ จบแล้ว และ เอ็ม วี พี ได้แก่ ฟริง ซาต้าผู้น้อยนี่เอง จบเกมฮะ สิบนาที คิวไปทั้งหมดสิบเอ็ด ตายหนึ่ง เอลสุแม่งยิงกู ก็ใครรับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไม่ต้องกดก็ได้ ไม่ได้ขอแฮ่ ก็ฝากกดติดตามด้วย บ๊ายบาย เจอกัน